คงมีท่านผู้ชมหลายท่านที่เคยมีอาการคอตกหมอน คือหลังจากตื่นนอนตอนเช้าแล้วมีอาการปวดคอ คอแข็งขยับคอไม่ได้ จนบางคนหาว่าเป็นเหมือนหุ่นยนต์ทำเลิศเชิดหยิ่งในเช้าวันนั้นๆ วันนี้ทางรายการเติมให้เต็มร้อยจะพาทุกท่านมาพบกับคุณหมอสมพงษ์วงศ์โลหะพันธ์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสาขาเวชศาสตร์ฟื้นฟู เพื่อที่จะพูดคุยเกี่ยวกับอาการคอตกหมอน ไปพบกับคุณหมอกันเลยครับ สนับสนุนโดยโรงพยาบาลสินแพทย์
สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับคุณฟิล์ม
คุณหมอครับพักนี้ฟิล์มเห็นคนชอบบ่นว่ามีอาการปวดต้นคอเนี่ยครับฟิล์มอยากให้คุณหมออธิบายถึงอาการคอตกหมอนหน่อยครับ
ได้สิครับคุณฟิล์มอาการคอตกหมอนเป็นอาการปวดต้นคอตอนเช้าที่พบได้บ่อยคือแทนที่หลังตื่นนอนตอนเช้าแล้วจะรู้สึกสดชื่นกลับรู้สึกปวดต้นคอมากคอแข็งหันคอไม่ได้เลยทีนี้เนี่ยเวลาจะหันหน้าทีเนี่ยก็ต้องหันไปทั้งตัวจนคล้ายๆกับเป็นหุ่นยนต์ไงครับสาเหตุของอาการคอตกหมอนนะครับเกิดจากขณะที่เรานอนหลับแล้วศีรษะตกจากที่นอนโดยไม่ทันรู้สึกตัวทำให้ศีรษะและต้นคออยู่ในลักษณะผิดท่าทางเป็นเวลานานๆไม่ว่าจะเป็นคอพับคอเอียงหรือหันไปข้างใดข้างหนึ่งซึ่งการอยู่ในลักษณะนี้เป็นเวลานานๆทำให้เกิดอาการปวดเกร็งเมื่อยล้าจนถึงขั้นอักเสบของกล้ามเนื้อและกระดูกต้นคอในข้างนั้นๆได้ครับ
แล้วอาการเหล่านี้ส่วนใหญ่จะใช้เวลานานไหมครับกว่าจะหาย
ครับ ระยะเวลาในการรักษาของอาการคอตกหมอนนะครับขึ้นอยู่กับระดับความรุนแรงของโรคเช่นถ้าเกิดเป็นไม่มากแค่ขัดๆเมื่อยๆวันสองวันส่วนใหญ่ก็หายได้เองแต่มีบางรายโชคร้ายเหมือนกันอาจเป็นมากจนถึงขั้นปวดเรื้อรังในรายที่มีอาการปวดมากๆเช่นนี้เนี่ยก็ควรจะมาพบแพทย์เพื่อดูว่ามีภาวะอื่นเช่นหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทร่วมด้วยหรือไม่อาการที่บ่งชี้ถึงภาวะหมอนรองกระดูกต้นคอกดทับเส้นประสาทนะครับได้แก่อาการปวดต้นคอมากอาจมีปวดร้าวลงไปแขนหรือสะบักร่วมด้วยหรือมีอาการชามีอาการอ่อนแรงจนหยิบจับสิ่งของไม่ได้หากมีอาการเช่นนี้เนี่ยควรจะมาพบแพทย์ตั้งแต่เนิ่นๆเพื่อจะได้ทำการตรวจรักษาเพราะว่าโรคนี้เนี่ยถ้าเกิดปล่อยทิ้งไว้นานๆอาจปวดเรื้อรังแล้วก็ส่งผลอันตรายแล้วก็ผลร้ายต่อคุณภาพชีวิตได้นะครับ
คุณหมอครับแล้วอาการคอตกหมอนนี่มีวิธีการรักษาอย่างไรบ้างครับ
ครับวิธีการรักษาอาการคอตกหมอนนะครับก็ขึ้นกับความรุนแรงของโรคเช่นเดียวกันถ้าอาการเป็นน้อยหรือปานกลางวิธีการรักษาขั้นต้นนะครับอันดับแรกควรพยายามพักต้นคอและจำกัดการใช้งานของต้นคอเท่าที่จำเป็นอันดับที่2 ใช้วิธีการประคบความร้อน ไม่ว่าจะเป็นใช้ถุงน้ำร้อนประคบ หรือฉีดพ่นน้ำอุ่นจากฝักบัว ก็จะช่วยคลายอาการปวดแล้วก็การตึงของกล้ามเนื้อได้ แต่ถ้าอาการเป็นมากเนี่ยนะครับ คุณฟิล์มในรายที่ปวดมากๆ ขยับต้นคอไม่ได้เลยเนี่ยควรจะมาพบแพทย์ ซึ่งส่วนใหญ่แพทย์มักจะพิจารณาให้รับประทานยา เช่นยาแก้ปวด ร่วมกับยาต้านการอักเสบของกล้ามเนื้อและต้นคอ ตรงนี้เนี่ย หลังรับประทานยาประมาณ 1-2 วันเนี่ยส่วนใหญ่อาการจะทุเลาลง แล้วควรจะมารับการรักษาต่อด้วยการทำกายภาพบำบัด และบริหารร่างกาย โดยเฉพาะบริหารต้นคออย่างเหมาะสม
สุดท้ายแล้วครับฟิล์มอยากให้คุณหมอฝากคำแนะนำให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเกี่ยวกับวิธีการป้องกันอาการคอตกหมอนหน่อยครับ
ครับผม ใครที่มีอาการคอตกหมอนบ่อยๆเป็นประจำลองปฏิบัติตามนี้ดูนะครับ อันดับแรกควรปรับพฤติกรรมการนอนให้ถูกสุขลักษณะ ถ้านอนที่เหมาะสมเนี่ยศีรษะและต้นคอควรอยู่ในแนวตรง ตลอดไม่ว่าจะเป็นท่านอนหงายหรือนอนตะแคง อันดับที่2นะครับควรเลือกตัวช่วยที่เหมาะสม คือหมอนและที่นอน ควรเลือกหมอนและที่นอนให้เหมาะสมทั้งขนาดและความแข็ง ไม่ควรจะแข็งหรือนุ่มจนเกินไป และอันดับสุดท้ายนะครับ ในระหว่างวันควรจะพยายามจัดสมดุลของร่างกาย ให้ศีรษะและต้นคออยู่ในแนวตรง เพื่อช่วยลดความเครียดของกระดูกและกล้ามเนื้อต้นคอในระหว่างวันยังไงล่ะครับ
วันนี้ฟิล์มก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากนะครับที่มาให้ความรู้ฟิล์มและท่านผู้ชมทางบ้านในวันนี้ครับสวัสดีครับ คุณผู้ชมคงได้รับคำแนะนำดีๆจากคุณหมอสมพงษ์และทางโรงพยาบาลสินแพทย์แล้วนะครับฟิล์มหวังว่าคุณผู้ชมคงนอนหลับฝันดีและตื่นมาไม่ปวดต้นคออย่างที่เคยเป็นกันนะครับสำหรับสัปดาห์หน้ารายการเติมให้เต็มร้อยก็จะมีสาระดีๆมานำเสนอคุณผู้ชมอย่างแน่นอนครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
เธอนั้นมีใครเป็นคู่ใจ อยากจะถามเธอเหมือนกัน แต่ว่าฉันไม่กล้าพอ สิ่งที่ขอคืออยาก